ยะซอง สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็มาช่วยพี่น้องเขานะคะ เก็บมะเขือเทศนะคะ ก็ <laughs> งานในวันนี้เนาะก็คือเก็บมะเขือเทศนะคะ ก็ปกตินะคะมะเขือเทศที่เนี่ยก็ถือว่าดีนะคะ ดีแล้วก็ต้นของเขาก็จะสูงมากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะว่าความสูงของเขาจะประมาณไหนนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูนะนี่ อันนี้คือเข้าไปอยู่ในล็อกนะคะ ก็ถ้าพูดถึงความสูงของเขาก็จะสูงมากเหมือนกันเนาะ ก็ <laughs> ปกติหนูสูงอยู่ที่ 140 เซนติเมตรนะคะ แต่ว่าพูดถึงมะเขือเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าสูงนะคะ ไม่ใช่ไม่สูงนะ สูงแล้วก็เขาก็แบบดูแลอย่างดีนะคะ ดูแลอย่างดีด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงความสูงเนี่ย มะเขือจะสูงกว่าหนูนะนี่ <laughs> มะเขือที่เขาปลูกเนี่ยมันจะสูงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูรูปกันนะว่า ช่วงนี้ก็เขาก็เก็บหลายๆรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูรูปมะเขือกันนะคะว่ามีรูปทรงเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ก็ถ้าเป็นมะเขือนะคะที่สีเขียวๆแบบนี้นะ สีเขียวๆแบบนี้ก็ยังไม่เก็บนะคะ อันนี้ยังไม่เก็บนะ ต้องรอให้แบบมันสุกก่อนเนาะ เราถึงจะเก็บได้นะคะ อันนี้ยังสีเขียวๆอยู่นะ ก็ถือว่าเจ้าของสวนเขาก็ดูแลดีนะคะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ ดูแลดีมากเลย ความสูงเฉพาะต้นมะเขือนะคะ ก็พูดถึงมันก็สูงกว่า <laughs> สูงกว่าหนูนะคะ แล้วเขาก็ดูแลดีด้วยนะคะ นี่ สวยนะคะ ไม่ใช่ไม่สวยค่ะ สวย แต่อันนี้ก็คือน่าจะแบบนานแล้วนะคะ ก็เริ่มแบบไม่ค่อยดีแล้ว แต่ก็ยังถือว่ายังเก็บได้เรื่อยๆอยู่นะคะ นี่ ก็อันนี้ก็ถ้าจะเป็นแบบสีเขียวๆนะคะ สีเขียวๆนี่ยังไม่เก็บนะ อันนี้ด้านข้างก็จะประมาณนี้ สีเขียวนี่คือยังไม่เก็บเนาะ ต้องรอนะคะ รอให้มันขึ้นสีก่อนนะคะ อย่างเช่นแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็คือเก็บได้แล้ว แล้วก็แบบนี้ด้วยนะคะ ก็คือถ้าเราเก็บมะเขือก็จะเก็บประมาณสีให้มันขึ้นสีประมาณนี้เนาะ หรือว่าแดงๆเลยก็เก็บนะคะ หรือว่าถ้าขึ้นสีประมาณนี้ก็ได้ นี่ นะคะ เราก็จะเก็บเนาะ ก็เดี๋ยว เราก็ค่อยดูไปนะคะ ที่จริงเจ้าของสวนตรงนี้นะคะ เขาดูแลสวนได้ดีมากเลยนะคะ สวนมะเขือของเขาเยอะนะคะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะ <laughs> เยอะมากๆเลยนะคะ ก็เขือเนาะมะเขือเทศนะคะ ของ พี่น้องทางนี้นะคะเขาก็ปลูกเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะ ก็ เยอะมากเลย ก็พูดถึงเก็บก็คือ เก็บเรื่อยๆนะคะ เก็บทุกวันทุกวันเลย <laughs> ก็ไม่มีการแบบหยุดนะคะ ก็ เก็บเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปนะ ก็คือจะขึ้นไปบนที่แบบสูงๆหน่อยเนาะแล้วเราจะได้ดูว่า ปริมาณมะเขือเทศที่เขาปลูกไร่นี้มันเยอะขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวอันนี้กำลังเดินไปนะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นไปอยู่บนที่แบบสูงๆเนาะแล้วเราจะได้ดูว่า <laughs> เจ้าของสวนเขา ปลูกเยอะขนาดไหนนะคะ ก็ถือว่าไม่ใช่ไม่เยอะนะ เยอะมากๆเลย เก็บทุกวันด้วยนะคะ เก็บทุกวันด้วยนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปบนที่แบบ สูงๆนะคะ จะให้พี่น้องดูวิวทั้งหมดเลย นะคะ ก็จะเป็นประมาณ 360 องศาเนาะ จะได้เห็นว่า <laughs> พี่น้องทางนี้เขา ปลูกมะเขือได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบ เป็นยังไง อันนี้จะอยู่ทางด้านหลังเนาะด้านหลังคือมันจะเป็นที่แบบ ที่เรียบๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไป บริเวณที่สูงๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า ทั้งหมดทั้งมวงเนี่ย <laughs> มันเยอะขนาดไหนนะคะ ก็ที่จริงนี่ก็ถือว่าเยอะนะคะ ก็ เยอะมากๆเหมือนกันนะคะ นี่เราขึ้นมาบริเวณที่สูงแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดู 360 องศาเลยนะคะว่ามะเขือที่ พี่น้องคนนี้เขาปลูกเนี่ย เยอะขนาดไหนนะคะ ก็ถือว่าเยอะนะคะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะก็ เยอะเหมือนกันนะคะ เยอะมากๆเลย <laughs> อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูแบบ 360 องศานะคะ ก็คือเก็บแบบไม่อยู่ไม่หย่อนนะคะ ก็เก็บทุกวันนะคะ ไม่ใช่ไม่เก็บทุกวันนะ ต้องเก็บทุกวันเลย ถ้าแบบไม่เก็บทุกวันนะคะ ก็เว้นก็อาจจะทำให้มะเขือแบบ สุกแบบเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้มันเสียเนาะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราปลูกมะเขือเทศอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องเก็บเรื่อยๆนะคะ คือ ไอ้หลักที่แบบเป็นสีขาวๆนะคะ ก็คือเป็นหลักของมะเขือเทศหมดเลยนะคะ ของเนี่ยค่ะ ก็คือแบบสุกลูกหูลูกตาเลยค่ะ ไกลนะคะ ไม่ใช่ไม่ไกลนะเขาก็ปลูกเยอะแล้วก็ไกลมากเลยนะคะ นี่อันนี้ก็คือให้ดูแบบ 360 องศาแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะกลับมาที่เดิมเนาะ ก็ ช่วงนี้นะคะ ฝน เมฆก็มาละ คิดว่าแป๊บนึงก็ฝนน่าจะตกแล้วนะคะ นี่สายพันธุ์เนาะ ที่แบบ เขาเรียกในที่นี้นะเขาจะเรียกว่าสีดานะคะ ถ้าเป็นตัวนี้นะรูปทรงจะไม่เหมือนที่ เราเห็นนะคะ ทั่วไปที่แบบ ถ้าเป็นของทั่วไปที่เราเห็นเขาวางไว้แบบวางขายนะคะ ทั่วไปตัวนั้นเขาจะเรียกว่าเป็นมะเขือเทศเนาะพันธุ์แบบเอฟต้าอะไรประมาณนี้นะคะสายพันธุ์เอฟต้าอะไรประมาณนี้ มันจะคล้ายๆลูกกระท้อนเนาะแต่ว่าตัวนี้มันจะ ไม่ใช่กระท้อนนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าสีดาเนาะ สีดาสายพันธุ์รู้สึกว่าเป็นเทพประธานอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าแบบนี้นะคะ ก็คือรูปทรงของเขาจะไม่เหมือนกระท้อนนะคะ หรือว่ามะเขือ เทศที่แบบเราไปตลาดแล้วก็เขาขายทั่วไปเนาะตัวนั้นนี่จะเป็น สายพันธุ์ที่เขาเรียกว่า เอฟตาอะไรประมาณนี้นะ แต่ตัวนี้จะเป็นสีดานะคะ สีดาแต่ว่ามันก็จะเป็นอีกสายพันธุ์เนาะ น่าจะเป็นสายพันธุ์เทพประธานอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ถือว่า สวยนะคะ <laughs> ไม่ใช่ไม่สวยนะ ถึงแม้ว่ามันจะขึ้นแบบ เริ่มเหลืองๆแล้วนะคะ แต่ว่าก็คือถ้าเริ่มเหลืองแบบนี้เราแบบ ดูแลรักษาดีๆนะคะ ก็สามารถที่จะเก็บได้เรื่อยๆนะคะ นี่อันนี้ก็จะมีแบบ ที่เขากำลังออกนะคะนี่ กำลัง ขึ้น ออกผลเนาะลูกของเขาก็เล็กอยู่นะคะ ก็คือถ้าเราดูแลดีๆนะคะ ก็สามารถแบบเก็บได้เรื่อยๆนะคะ ให้แบบลูกโตเต็มที่แล้วก็ออกสีค่อยเก็บแบบนี้นะคะ ก็ สวยนะคะ ไม่ใช่ไม่สวยนะนี่ สวยมากๆเลยเป็นพวงเป็นพวงเลยค่ะ นะคะ นี่ถ้าสมมติว่าดูแลสวนดีๆนะคะ ก็สามารถที่จะ เก็บเรื่อยๆได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราแบบ ดูแลไม่ค่อยดีไม่พ่นยาหรือว่า ไม่แบบรักษาให้มันดีๆแบบนี้ค่ะ ก็ เดี๋ยวมันก็จะเสียไปนะคะ มันจะเก็บได้ไม่นานนะ แต่อันนี้คือเจ้าของสวนเขาดูแลดีมากเลยค่ะ สวยนะคะ ไม่ใช่ไม่สวยนะ ไอ้ที่แบบเป็นลูกพร้อมจะเก็บก็มีนะคะ แล้วก็ไอ้ลูกที่แบบเพิ่งจะออกนะ แล้วก็มีดอกด้วยนะคะ ก็ สวยนะคะ <laughs> สวยแล้วก็ถือว่าราคาก็ดีนะคะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ สวยนะ สวยแล้วก็ราคาดีด้วย เนาะก็คืออย่างที่ว่านะคะ ก็อาชีพเกษตรกรเนี่ยก็คือ อย่างที่บอกนะคะ เราต้องขยันเนาะขยันแล้วก็สู้งานจริงๆด้วยนะคะ มันถึงจะได้ คุ้มค่าเนาะ กับ สิ่งที่เราลงทุนไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าแบบ เราไม่ขยัน ไม่ตั้งใจทำนะคะ ก็ ผลผลิตที่ออกมาก็จะไม่ดีนะคะ เท่าที่ควรนะคะ แล้วก็จะทำให้แบบเรา <laughs> เสียเวลานะคะ ก็คือมะเขือถ้าเป็นมะเขือแบบนี้นะคะ แต่ละรุ่นที่เราปลูกเนี่ยเราต้องแบบ ใช้เวลานะคะ ประมาณ 2-3 เดือนนะ กว่าที่แบบเขาจะโตได้ขนาดนี้ แล้วก็เราเก็บได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะ ใช้เวลาเยอะด้วยนะคะ แล้วก็ ต้องแบบดูแลนะคะ ให้ดีๆนะ ถ้าเราแบบดูแลไม่ดีก็จะทำให้ผลผลิตออกมาไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่าเจ้านี้ก็ถือว่าโอเค ผลไม้ เอ้ยไม่ใช่ผลไม้ <laughs> มะเขือเทศของเขาเนาะก็ถือว่าดีนะคะ ดีแล้วก็สวยนะนี่ ที่จริงนี่ถ้าขึ้นสีแบบนี้ก็เก็บได้แล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ต้องเก็บเรื่อยๆค่ะ เก็บเรื่อยๆเนาะ เก็บเรื่อยๆเลย ถ้าไม่เก็บเรื่อยๆก็จะทำให้แบบ เสียหายนะคะ ก็คือ ถ้าจะเป็นไปได้ถ้าเยอะประมาณเยอะขนาดนี้ก็ต้องเก็บแบบวันต่อวันเลยนะคะ ไม่มีการหยุดนะ ถ้าหยุดก็คือ จะทำให้มะเขือเทศนะคะ สุกแล้วก็เสีย หายเยอะเหมือนกันนะคะ ค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะวันนี้นะคะ ก็มาช่วยเขาเก็บมะเขือเทศเนาะ ก็ ถือว่าสวยไหมก็สวยนะ <laughs> สวยแล้วก็เยอะมากๆซะด้วยนะคะ ก็คืออย่างที่บอกนะคะ ให้ดูละ ก็คือสุกลูกหูลูกตาเลยนะคะ เยอะเขาปลูกเยอะแล้วเขาก็แบบดูแลดีนะคะ ก็เลยทำให้แบบผลผลิตของเขาออกมาแบบ สวยด้วยนะคะ แล้วก็ ไม่เป็นโรคอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ปกตินะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเป็นอาชีพเกษตรกรเนี่ยก็ต้องขยันเนาะ ขยันทำมาหากิน เนาะ เบาเอาหนักสู้ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ถึงจะทำให้แบบ ผลผลิตของเราออกมาดีนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าหนักไม่เอาเบาไม่สู้ก็คือแบบ อาจจะทำให้แบบ ผลผลิตของเราไม่ดีเหมือนเจ้านี้นะ เจ้านี้รู้สึกว่าเขาจะขยันทำหากินมากๆเลยนะคะ ก็ ถือว่า วันนี้ก็พาทุกคนมาดูนะคะ ก็ มาดูสวนเนาะของพี่น้องที่นี่นะว่า ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ปกติเนี่ยที่นี่เขาจะเน้นปลูกพวกกะหล่ำอะไรเป็นหลักนะ แต่ว่ามีบางเจ้านะคะ มีน้อยมากที่เขาจะปลูกเป็นพวกมะเขือเทศอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็เน้น กะหล่ำค่ะ <laughs> ถ้าเป็นคนบนดอยก็ต้องเน้นกะหล่ำเป็นหลักนะ ก็คืออย่างที่บอกเนาะ ก็ ถ้าปลูกเป็นกะหล่ำอะไรนี่มันก็จะได้แบบขนส่งอะไรประมาณนี้มันจะได้สะดวกสบายเนาะไม่ต้องแบบ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะ แต่ถ้าเป็นผลผลิตอะไรประมาณนี้ก็ อย่างที่บอกนะคะ ก็ต้องทำเรื่อยๆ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 ไม่ต้องมีการเว้นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นกะหล่ำก็คือเราปลูกเสร็จแล้วตักเสร็จเรียบร้อยก็คือจบเนาะ <laughs> ก็คือรอบเดียวเลย แต่อันนี้มันไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็คือ เก็บรอบที่ขึ้นสีเสร็จ แล้วก็ เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนแบบต้นของมันไม่มีลูกแล้วนะคะ ก็จะไม่เก็บแล้วนะ ก็จะ ทิ้งไว้ไปเลยนะคะ แต่ว่า ก็คือถ้าเป็นเจ้าของสวนเจ้านี้นะคะ ก็เขายังเก็บเรื่อยๆอยู่นะคะ เก็บเรื่อยๆเนาะ ก็วันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็พาทุกคนนะคะ มาดูสวนเนาะ ปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่า ไปทำไร่ทำสวนที่ไหนนะคะ ก็จะให้ FC ได้ดูบ้างเนาะ ว่าปกติ <laughs> ปกตินะคะ ถ้าสมมุติว่าอย่างที่บอกนะคะ หนูถ้าอยู่บ้านก็คือต้องทำงาน เย็บผ้าอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าสมมุติว่า ไม่อยู่บ้านนะคะ ก็คือถ้าออกไปก็ส่วนใหญ่ก็จะไปช่วยเขาเก็บนะคะ เก็บพวกมะเขือเทศอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ ถือว่าหนักไหมก็ ไม่ค่อยหนักเนาะ แต่ว่ามันก็ต้องค่อยๆทำไปเนาะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ